การพูดคุยกับลูกก่อนนอนนะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพ่อแม่แล้วก็ลูกค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้รู้ถึงความรู้สึกนะคะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยได้เล่าเรื่องที่แบบเขาเจอมา หรือว่าเรื่องที่แบบอยู่ในใจของลูก หรือว่าเรื่องที่ลูกอยากระบายให้เราฟังค่ะ มันจะยิ่งเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ กระชับความสัมพันธ์กันระหว่างครอบครัวพ่อแม่ลูกเนาะ รวมถึงบางครั้งเนี่ยเราอาจจะแบบเห็นปัญหาของลูกนะคะ ที่แบบลูกไม่อยากจะบอกเรา แต่ว่าก็จะผ่านการที่เหมือนกับนอนคุยกัน ลูกก็แบบจะค่อยๆคลายปัญหาหรือว่าเล่าปัญหาของตัวเองออกมานะคะ ยกตัวอย่างเช่นช่วงนี้ลูกอาจจะแบบไม่อยากไปโรงเรียนงอแงนะคะ เพราะว่ามีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนเนาะ พอเราอ่ะได้พูดคุยกับลูกก่อนนอนนะคะ ลูกก็จะแบบเหมือนกับค่อยๆเล่าหรือว่าเผยเรื่องนี้มาให้เราฟัง เราก็จะสามารถที่แบบช่วยลูกนะคะ แก้ปัญหาแล้วก็ผ่อนคลายเขาได้ค่ะ การพูดคุยก่อนนอนนะคะ มันก็จะมีข้อดีคือช่วงเวลาที่เรากำลังจะนอนเนี่ย มันก็ร่างกายมันจะผ่อนคลายนะคะ แล้วก็จะสมองก็จะผ่อนคลายเนาะ มันก็จะทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเปิดเผยออกมาได้ง่ายเนาะ ก็เลยจะสามารถเล่าเรื่องราวที่แบบมันอาจจะเก็บไว้ไม่อยากเล่าให้ใครฟังได้ง่ายขึ้นค่ะ